ลุงเน่
เฮ้ยอะไรนี่
อยากไปกับจาขอบยอดนักเกมไหม
คุณทำอะไรอะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจีเนลหวัดดีนวลเนีย
อืม เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
ยอดยอดนักซิ่งเหรอไม่หวัดดียอดนักซิ่งเหรอ
พี่ลุงเนค่ะ สวัสดีพี่
โอ
เออ
นัวเนีย้ค่ะ
ไม่หวัดดียอดนักซิ่ง
คุณ
สวัสดีครับ
เลย
เดี๋ยวเมื่อกี้หวัดดีจาขอบยอดนักรัก
เอามาร์คซิ่งไม่เอานักรักจะรักอยู่ไหม
อืม
จะรักเข้าเวรอ่ะ
นั่นดิแกไม่รู้เนี่ยลุงเพิ่งเข้ามาเนี่ย
คิดถึงแฟนเหรอคะ
โอ
อุ๊ยเขา
พี่จาขอบ้
ยเพื่อนโว้ย
เขาเป็นแฟนกันเหรอ หลานลุงนะ
เออมั่วตัวไปเรื่อย
อ๋อ
เขาเป็นแฟนกันเห
เขา
เฮ้ย
รอ
เขาเคยข้ายังไม่ว่าง
เอ็งอยู่ด้วย
เขาเคย
ข้าคุยธุระแป๊บนึงไอ้คอป
เอ็งมารับลุงเองเร็วลุงเองอยู่นี่
โอ้
แสดงว่า
เอ็งกด N รัวๆดิ
มือข้างเดียวไม่ดังนะ
นะ
เอ็งใช่ค่ะ
อะไรนะ
อุ้ยเอาแล้ว
ให้ข้าไปส่งเหรอ
ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ได้เป็นแฟนเพื่อนสนิทซีปึก
<laughs> อย่าเรียกข้าว่าพี่ชายอีกนะ
อะไรของ ลุงวันนี้
What happened? What happened นะ
<laughs>
What happened?
เล่นบท
ลุงมาทำอะไรอ่ะ
เล่นบทลุงไงเล่นบทลุงไง
ลุงทำอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอวันนี้มาแบบ จะมาสืบข่าวว่าแบบเขาตีกันถึงไหนแล้วไง
อืมเขาเลิกตีกันไปแล้วครับเขาจับมือตีเขาจับมือรักกันแล้ว
จริงเหรอ อ้ายหมดความสนุก
แล้วสองสามวันนี้ไปไหนมาทำไมถึงไม่มาดู
จาคอบ
ครับ
จาคอบ
ผมอยากเล่นเขายังตีกันอยู่
ตอน ตอนเนี้ยลุงมีกัญชงอัดแท่งอยู่สิบแท่งว่ะ
<laughs>
<laughs>
ไปออกเวรเลย
แล้วก็
ไปสิ
เขาเลิกตีกันแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว
ยังไม่เลิกเขาตีกันอยู่ว่าไงว่าไงครับลุง
สุดท้ายแล้วกูติดคุกกี่นาทีนะ
ไม่ติดเพราะว่าน้องๆ
ครึ่งชั่วโมง
ใจรักมันเตรียมบัตรอันเจลไว้ให้อยู่แล้ว
เอ้ย
รู้ได้ไงโทรถามยัง
นายต้องพูด ต้องพูดว่ามันไม่เกมดิวะ
อ๋อมันไม่เกมโอเค มันไม่
โอ้เฮ้ย
นายไปคุยกับมันมากแม่งชอบบ่นเลยเนี่ย
เกม
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
อืม ทั้งบ่นตลอดทางเลย
ผมได้ข่าวว่าคุณไป
ลุงเลยนั่งกับผมมันก็รู้
คุณไปโดนจับมาไม่ใช่เหรอคุณจาคอบ
โดนจับอะไร ข่าวลือทั้งนั้น
นะ นะ คุณเนี่ย เวลาไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเวลาเวลาเราจะเสือกเราต้องมีกรอบดิอย่าเข้าไปใกล้ขนาดนั้น
เออ ไม่ก็คือผมแต่งตัวขนาดนั้นยังเขายังแบบ อ้ออย่าพูดเลย
เออ
นั่นแหละ เหลืองขนาดนั้นยังจับกันซะได้
เอองั้น
อืม
นี่นูเนีย
ครับ
ผมมีพาราชูทแล้วนะ
เฮ้ย
คุณชวนผมด้วยนะ
พร้อมไหมคืนเนี้ย
คุณชวนผมด้วยนะถ้า
คืนเนี้
คืนนี้
ถ้า
ยนะว่าไงนะมาเปล่าเออ
จะอยู่หรือเปล่าคืนนี้ลุงจะอยู่หรือเปล่า
ถ้าเอ็กซ์ตรีมมาบอกกัน
ได้ดิ
เอ็กซ์ตรีมเมื่อวานไป
ด้วยล่ะ
โอ้
แล้วเมื่อวานไปแล้ว
พี่ชายจะไปอ่ะเบา
โอ้ผมไปด้วยนะน้องเบาเอ้ยน้องเบากดเรียกด้วยนะ
อืม
โอเคเลยพี่เบา
แล้วคุณพี่ประสงค์อะคะ
อ้าว
คุณพี่ประสงค์
ถามหาทำไมวะ
ตอนนี้ไม่รู้ทะเลาะกับคอเรียบร้อยหรือยังนะ
ตำรวจแม่ง
คุณพี่ประสงค์เลย จุดต่ำสุดของเทคโนโลยีใน เค เค Cloud เลยนี่
ยูเคคาวเหรอครับคาวเลยเหรอ
เค ก็ค่อนข้างคาวเลยค่อนข้างคาว
อ๋อคาว อ๋อเฮคาวโอเคโอเค
กูผิดพลาดบ้างไม่ได้เลยนะไอ้จะขอบ
<laughs> ผิดปาดด้วยผิดปาดด้วยผิดปาด
กูผิดพลาดไปได้เลยนี่
ไอ้ fast working นี่มันใช้ยังไงวะ
เออ
เนี่ยใช้ไม่ได้จีเนลจะใช้ก็ใช้ไม่ได้
นั่นน่ะสิคะ
ใช่เหรอ
อ๋อมันต้องออกมาเป็นหนังสือป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะถ้าคุณใช้แล้วมันจะออกมาเป็นหนังสือป่ะเห็นใจรักบอก
กดใช้ก่อนเหรอจีเนลกดใช้ยัง
จะแล้วเคยใช้เหรอ ถ้าใช้ปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคิดดีๆนะ
มีกี่ใบอ่ะ
คือตอนนี้มี Fast Working อยู่สี่ค่ะ แล้วก็ Gift Voucher อีกสองค่ะ ซึ่ง เปิดเป็น Gift Voucher มันก็จะออกมาเป็น
มันก็ได้ฟาสอยู่ดี
Fast Working แล้ว Fast Working กดใช้มันก็ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ลองดูดิ
เมื่อกี้ก็ลองแล้วค่ะ
ใช้ไม่ได้เหรอ จริงอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่รู้อะไม่เคยเราใช้เลย ดูเน่
ลองลองสิคะ
ดูเน่มีป่ะ
มีใจรักให้มาเมื่อวาน
เราใช้ได้ปกติไหม
โทรหาใจรักไหมเหมือนเหมือนจะรู้วิธีใช้นี่
โอเคจะขับจัดการ
เดี๋ยวเดาเฮ้ยคู่จิ้น เดี๋ยวลุงขอ
เขาเป็นแฟนกันค่ะ
โอ
จริงเหรอ้
ยอย่ามาเอาเนี่ยมันตัดสายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันตัดสายเห็นไหมมันตัดสายเนี่ย
นี่ตอนนี้ตอนนี้
ก็โทรใหม่ดี
โอ้โห
เนี่ยแล้วมันก็พิมพ์ข้อความมาด่าคอยดูนะ นี่ไงแป๊บหนึ่ง
นี่ผมผมถ่ายทอดสดเลย นี่ถ่ายทอดสดคุณอยู่เลยนี่คุณจากับ
เขาบอกว่าเดือดร้อนมีเรื่องจะถาม
นี่คุณจาขอบนี่คุณมีไรหนวดด้วยเหรอคุณเป็นไรอันกอสลิงเหรอ
ไม่คือมัน
<laughs>
จู่ๆตื่นมามันก็แบบว่ามันเริ่ม
เขาเริ่มแก่แล้วค่ะ
อะไร
มีหนวดมีเขาขึ้นมาไม่รู้เหมือนกัน
หน้ามันน่าตบเลยอะ
เออ
<laughs> ขอโยกหน้าแม่งทีได้
อืม
ไอ้น้องจีเนลทรงผมนี้นี่สวยจริงๆเลยอ้าวข้างหลังต่อยกันแล้ว
เอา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 
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ต่อยกันนี่เอาเหลานี่เฮ้ย
โอ้ย มันจะหน่วงอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าสองคนนี้นี่ใครจะเจ๋ง
จาขอบเก่งกว่าครับ
พี่โนเนียเจ๋งกว่า
จริงเหรอ
จาขอบมันเก่งกว่าผม
พี่โนเนียเก่ง
สมมติถึงจุด
อย่าเถียงกันค่ะ
กว่าผม
จีเนลเจ๋งกว่าค่ะ
ทำไม
เฮ้ย
เช ของจริง นี่ผมกำลัง อาจจะมีงานที่เป็นงานสำคัญนะผมจะสามารถหาแบบมือดีที่ จะมาทำให้ใครคนหนึ่งหายไปจาก KK town นี่ผมควรจ้างใคร จริงเหรอ
ใช่ครับ
คุณจริงๆเหรอ
จาขอบเลย
รัฐประธานสภาเนี่ยยังจ้างผมเลย
จาคอบมึงอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะแต่กูเนี่ยแหละประธานสูงสุด
ว่าไงครับ อ๋อเอ้า
ชัดนะ
สรุปเฮ้ย ผมก็จะผิดมาตลอดเหรอเนี่ย
ชัดนะ
<laughs> เยาเยีย
เฮ้ย
ชัดนะ
มึงเห็นไหมว่าบนหัวกูเนี่ยนี่คือหมวกแห่งมงกุฎของประธานสูงสุด
ของจริง
ใช่หมวกเอวเหรอพี่
ไอ้หนวเนียไว้หน้า
เอาแหวนข้าคืนม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะนั่นกอลัมน์นะเดี๋ยว
า <laughs>
นั่นกอลัมน์ เออเอ้ยเอาจริงๆเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะต้อง อาศัยความรถจะชนไหมวะนะเฮ้ยเอาชิบหายใครอ่านั่นกลัวโดนโดนละ
ชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวลองดูอ่า
ไปเรียบร้อยตายละ
อ่าได้ได้ได
อ่าเอ้ยจ้าค้รับ
ได้
เฮ้ยมีงานเหรอ
จ้าครับ
อ่าอันนี้มันเป็นสีแดงอยู่โอเคเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มีงานเหรอ
น้องของคุณพี่สิงโต
ขอดู
ฮ่า
<laughs>
มีอะไรหรือ
คุณกา
ว่าไงพี่
เปล่า
ฟิลไปไหนคะ
สิงโต
หืม
ครับไม่ครับไม่ครับ
อยากเจอกาฟิลอ่ะ
โทรโทร
ไปกาฟิลแล้วครับเดี๋
ฮะ
หามันก่อนโทรหามันก่อน
ยว
เออ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรหากาฟิลอ่ะดีกว่าจ้าครับ
เดี๋ยวจะไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วครับ
ไปไหนเฮ้ย
โทรหากาฟิลก่อน
ไปไหนเอ๊ะ ไม่รับเหรอ
ไม่รับ
ว่าว่า
กาฟิลอยู่ไหนอะคุยกับกาฟิล
แม่ง แม่งโทรไปไม่รับนะถ้าเจอแม่งจะกระทืบให้โทรไปแล้วไม่รับเนี่ย
อืมวันนี้ตา
เชโด
วันนี้ตามล่าตัวกาฟิลดีกว่า
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดสามเก้าแม่งไม่รับสาย แม่งถ้าเจอมันแม่งจะเอาหนักๆนะคอยดู
ถือไปวะ
เออกระทืบหนักๆเลยแม่งโทรหาแม่งไม่รับ
จีเนล เดินมาที่ดิจีเนลไปยืนห่าง
คะ
อ่ามันไม่รับมันไม่รับได้ ข้อหาไม่รับสายพี่โนเนียเอาแม่งหนักๆ พี่สิงโตทำอะไรอ่ะ
กำลังเตรียมตัวครับเดี๋ยวจะไปเดินทางนะครับเดี๋ยวออกเดินทางครับ
อื ม
เดินทางไปไหนอ่ะ
ไปเชียงใหม่ครับ
ใจรักเองอยู่ไหน
เชียงใหม่
อยู่สภาบัตร เอฟ ดับเบิลยู คืออะไรอ่ะ
But fast working
ใช่ครับไปขอชีวิตคุณที่เชียงใหม่อะไรครับ เนี่ย
you know
Oh I know I know you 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 can you can use
yeah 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 yes yeah
yeah you can use it but you can you can you can work you know
ก็ no no มันมันมัน มันดนอ่ะดน
ก็คือมัน ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นซองจดหมายที่เขียนว่า gift voucher ถูกไหม
yeah I'm open I'm I'm open
ใช่แล้ว เปิดเปิดซองจดหมายเสร็จแล้วเราก็พอมันจะได้บัตรทำงานไวเราก็กดใช้แล้วเราก็เริ่มทำงานได้เลย
yeah I I มันไม่กดมันกดใช้ไม่ได้ตอนนี้มันกดใช้แล้วมันใช้ไม่ได้เลยเองลองใช้แล้วเหรอ
เออ อะไรว่าเป็นปรื้อราวนี่
แม่ข้ายังไม่ได้ลองแต่ว่าหมาม่าลองแล้ว
ก็มันกดใช้ไม่ได้เนี่ย เออจริงๆเองอยู่ไหนอะมามาหาลุงเนที่สยามเนี่ยมา
ชุน
ไม่ไปข้างงอนลุงเนอยู่เองบอกลุงเนด้วยว่าข้างงอนแค่นั้นแหละ
เฮ้ยลุงเนทำอะไรให้ใจรักมันงอนเนี่ย
ไอ้งอนอะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าวใจรักบอกมันงอนลุงเนอยู่
อ้าว
ลุงเนไปแกล้งอะไรมันเนี่ย
งอนอะไรเมื่อวานก็ยังเต้นกันอยู่เลยก่อนไป
ลุงเนข้าข้าเห็นนอกโลกว่าลุงเนพาดาดีดับไปโดดร่มแล้วข้าไม่ได้ไปบ้างข้าเลยงอน
มันเห็นกล้องวงจรปิดว่าพาคนอื่นไปโดดร่มแล้วไม่พามันยอมไม่ยอมพามันพาไปอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าพาไปแล้วกันนะโอเคนะเองจะได้ไม่ต้องเสีย
นักข่าวอุ๊ยอุ๊ย
แย่
เสียใจโอเคไหม
No no no
อัปเดตเหรอ
ฮะ
no
แล้วเองก็ต้องเป็นคนขับร่มให้ข้านะเพราะข้าไม่มีตังค์หรอก
no ข้าจะไปกับ
ร่มแม่งตั้งห้าพัน
เฮ้ยเอ็งฟังข้าพูดหน่อยดิข้าจะไปกับคนที่ชื่อลุงเนเท่านั้นถ้าถ้าลุงเนไม่พาข้าไปบ้างข้าจะงอนแต่ว่าข้าถึงลุงเนพาข้าไปข้าก็จะไม่ไปแล้วเพราะว่าลุงเนพาดาดีดับไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
ข้าฝากบอกลุงเนด้วยแค่นี้แหละ
อ้าวแล้วข้าล่ะ
เองไม่ใช่เรื่องของข้า
เอ้า
เลยทำไงอ่ะ
อาจารย์รักนี่คือเองข้าจะแบบพอเป็นเองสภาแล้วเองชักกระเหิมเกินมาข้าเกินไปแล้วนะ
No
ฮะ
ทีเนล
จริงๆหลังๆข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะกับพฤติกรรมของเองเนี่ยในการที่เองมาเบ่งหน้าที่ยศสภาใส่ข้าเนี่ย
No
ฮะ
No เฮ้ยพี่แขนหัวโล้นเลยอ่ะ
อืมเองไม่รู้ซะแล้ว โอเค
จุบไม่ได้ค่ะ
มันบอกว่ามันงอนมันงอนหนักเลยแล้วถ้าลุงเนจะพามันไปมันก็ไม่ยอมไปแล้ว
อ๋อ ไม่ได้ งอนอะไรเนี้
ก็มันเห็นกล้องวงจรปิดที่ลุงเนพาคนอื่นไปอ่ะ
ก็นักข่าวอ่ะเขาเขาบอกว่าลุงเข้ามาเลยตอนเช้าแล้วนักข่าวบอกว่าเขาจะเขาจะให้เขาจะพาไปโดดลุงก็เลยไปโดด
อืมไอ้ใจรักงอนไปเลย
อืมแล้วก็ ตายไปสามรอบอ่ะ
ไอ้ใจรักงอนแบบนี้แล้วลุงจะทำยังไง
เออเดี๋ยวขับรถไปหาเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวซื้อเครื่องทำนมไปให้ก็หายแล้ว
โอ้โห เออไอ้ใจรักมันบอกว่าใช้ได้เลยเองใช้แล้วมันขึ้นว่ายังไงตอนเองใช้อ่ะ
เออ
เปรมนิ่มหรือนิ่มเปรม
มันไม่ขึ้นอะไรเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่หายไปด้วยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยค่ะ
มึงออกไอ้เหี้ย
อืม
เบา เบา เบา
เอ้ย
โอ้สมองไม่แล่นเลยโอเคโอเคครับ
กราฟพี่จากับกราฟ
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลกราฟ
ตึงตึงตึง
พี่นนท์เนี่ยไอ้กาฟิลมารับสายแล้วว่าไงดีวะ
แม่งอยู่ไหนถามแม่งดิ
แม่งอยู่ไหนวะ มาภายในสามนาทีถ้าเองไม่มาข้าจะลงโทษเองที่แม่งเองไม่รับสายข้าเมื่อกี้
ผมผมผม
เชโด
สามนาทีตอนนี้สิบเจ็ดศูนย์สี่
ผมจะไปนะครับ ผมจะไปนะครับผมจะไป
ถ้าสิบเจ็ด
ตัวตึง
นะครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วเองไม่มาเองโดนล่ากระทืบยาวๆแน่ไอ้กาฟิล ให้มันรู้ซะบ้างผู้ช่างมันใส่ผู้ทุยผู้อย่างมันใส่
เชี่ย ฝึก
เร็วเร็วแปลหน่อยแปลหน่อยเร็วแปลหน่อยเร็ว
เฮ้ยลิ้นรัวลิ้นรัว
แปลหน่อยเร็ว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ลิ้นรัว
ไอตอนบน
อะไรครับ
ผู้ใหญ่
รถมันก็เป็นจริงนะ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่
อ่าผู้ใหญ่มันสั่งไงเร็วสามนาทีนะเองไม่
อ้าว
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
มานะอ่าโอเค
เฮ้ยอย่าลิ้นฟันแล้วมึงรีบเล่นเดี๋ยวรีบ
อ่าผู้อย่างมันใส่
เออ
พูด
ผู้อย่างมันใส่ด้วยเป็นไง
รีบเล่น รีบ เออบนรถบนรถอีกทีแล้วนะ
เฮ้ยแล้วว่าไงเนี่ยใจรักว่าไงเนี่ยเรื่องการ์ดเนี่ย
เรื่องการลุงไอ้ใจรักบอกว่าใช้ได้เลย
พาไปหาหน่อยดิจาขอบพาไปหาหน่อยดิ
ไปหาว่าไปด้วยกันหมดเลยดิ
บอกใช้ได้เลยทำไมจีเนียใช้ไม่ได้อ่ะ
ไปดิไปดิ
ไปเร็วไปหาด้วยกันหมดเลยปะ
ไปไป
วันนี้ผมไม่เป็นเรื่องนักซิ่งแล้ว
เอาทำไมอะเกมเกมเยอะเหรอเมื่อวาน
โอ้โหรัวๆเลย
โอ้โหช็อกเหรอช็อกเลยเหรอ
พักอยู่
ไหนบอกตำรวจใหม่ไง
เออตำรวจใหม่แม่งเมื่อกี้ล่าผมประมาณเจ็ดคันอะ
ใหม่ยิงยิงปืนอย่าปืนกล
ไปตัว
แล้วใช้ได้จริงปะเนี่ยสรุปยังไงวะ
ใช้ได้เห็นไอ้ภาระใช้อยู่อ่ะ
แล้วทำไมคนอื่นใช้ไม่ได้
ใช่พี่
สับหมูทีได้สี่ตัวอะ
<laughs> ไม่ซุย
โอ้โห
อืม
สับหมูที่ได้สี่ตัว
ของจริง
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ
เห็นไอ้ภาระบอกอ่ะ เห็นสูตรไอ้ภาระยัง
เห็นแล้วพี่
แม่งยังกับส่งเคอรี่
ส่งเคอรี่อ๋อเคอรี่เหรอซีโอเคอรี่เหรอ
เสื้อกาวเสื้อกาว
ซีโอเคอรี่อ๋อ
เออ ไม่ได้เรื่องเลยใครออกแบบ อุ้ยเทพแขต
เอ้าพี่เห็นแล้วอุ้ยผมไม่เห็นอุ้ยผมมองไม่เห็นใครเลย
ใช่ปะวะ มีแต่คนรักมีแต่คนรัก
เฮ้ยมองไม่เห็นใครสักคนเลย
โอ้โห แม่งกระสอบทรายแห่ง KK town เอาละ
ไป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 ง้อไอ้ใจรักเลยเร็วเดี๋ยวมันงอนแล้วมันก็หงุดหงิดอีก
ไหนใจรัก นู่นไงนู่นไง ไปเร็ว
ใจรักข้าพามาลงมาง้อเองแล้ว
ใจ รักใจร
ไม่คุยด้วยงอัน
กใจรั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 ก
no no
ใจรักใจรักมาเต้นกัน
เองบอก
no
เองโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เองงอนเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยนะ
มาเต้น มาเต้น โฟร์เอล
นะ
no
โฟร์เอลไง โฟร์เอลมาเร็ว
no
วง โฟร์เอลไง
no
ก็กดใช้ถ้าเกิดมันขึ้น
เดี๋ยวทุกคนงอน
เป็นอะไร
fast ฟาร์มก็คือต้องใช้แล้ว
ลงโมเนหมดเลยไม่มีใครคุยกับโมเนเลย
โอ้โหทุกคนเลยเหรอวะเนี่ย
เนี่ยไอจีเนลมันกดมันแก้แขด
พี่ชินก็งอน
จีเนลไหนจีเนลเล่าให้ฟังนี้
แขด
ลูก
ของจีเนลเป็นไง
จีเนลกดเมื่อกี้คือไม่ได้เลย
ชิ้น ลูกชิ้นนี่ไงลูกชิ้นคุยแล้ว
พอพอจีเนล เปิดเปิดใช้
เอาเขามาที่ไหนวันนี้มาที่สภาทั้งหลายรอบไม่มีใครอยู่เลย
gift voucher ใช่ไหมคะ
นั่นแหละมันก็จะคือบัตรนั่นเลยคือต้องใช้เลย
ของไม่หาย
ตั้งแต่เปิด gift voucher
วันนี้นักข่าวเขาชวนไปไงลุงไม่เคยโดดนะ
แล้วคือตอนเนี้ย
แล้วนักข่าวเขาชวนไปแล้วลุงตายไปสามรอบนะ
Fast Working มีอยู่สี่ใบค่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหเปิดสี่อันเลยเหรอ
เปิดสี่อัน
ใจรัก
มัน
ไม่รู้ค่ะ
ใจรักใจ
มันใช้ได้วันละอันอะ
มาเร็วไปวงโฟเอลเราแตกวงแตกไม่ได้นะ
แต่ว่ามันจะหายไปทีเดียวสี่อันถ้าเราใช้พร้อมกันอะ
เอ้า
ใช่
ไม่เขียนว่า fast working เหรอถ้าเกิดเราใช้อ่ะนะ
ใช่ถ้าเกิด
ใช่
ใช้ gift voucher แล้วก็คืออันนั้นแหละคือใช้เริ่ม นับ
fast working
แต่
เวลาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไม่มีใครอยู่ว่ะ
แต่ว่าจีเน
อ๋อ
เอ้า
ลเปิดตั้งแต่วัน วันที่ อะไรนะ
อ๋อวงเอวหวานเหรอ
วันที่เปิดกาชาวันแรกเลยนะคะ
มันขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
ไอ้แขกคือมัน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 เปิดมันขึ้นว่ามันในตัวเรามี fast working นี่ก็คือเราเราใช้งานอยู่แล้วเหรอ
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
แรงยังแรง
เอ้า อ๋อ
แต่ว่าจีเนลเปิดตั้งแต่วันที่เปิดกาชาวันแรกเลยนะคะ
แรงยังเลยจิ้มจมูก
ชีพหายแล้วเดี๋ยวต้องไปลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่นัทให้เพราะว่าน่าจะ
ไม่งอน
สรุปมันยังไงวะเนี่ย
นะ
ใช่
งง
ถามพี่นัท
มา
อยู่ๆพอเปิดไข่ปุ๊บไอ้นี่มันก็เด้งเข้าตัวเลยนะยังไม่ได้กดใช้งานเลยนะ
เข้าแล้วไปทำงานขาว
อืม
ไม่อายเขา
ไม่
ไง
ว่ามันเปิดไข่อ่ะ
ก็คือพอเปิดไข่ปุ๊บมันเป็นมันเป็น gift voucher ไง
gift voucher
เย่
แล้วพอเราเปิด gift voucher เนี่ยมันได้เป็น fast working พอเป็น
เดี๋ยวซื้อเครื่องทำนมให้ซื้อเคียวให้
fast working ปุ๊บนั่นแหละเราต้องไปทำเลย งั้นแปลว่าคนอื่นเขาแบบยังไม่เข้าใจว่า
ซื้อมีดให้
เอ๊ะ
ตอนนี้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเราเปิด gift voucher มาได้เป็น
อะไร
fast working
ได้
เออแล้วก็กดใช้
ใช่ไหม แล้วพอจะใช้อ่าพอจะใช้จะอยาก
ใช้อีกทีหนึ่ง
ให้หมด
วันไหนอยากไปทำงานก็คือใช้ fast working อีกบัตรหนึ่งแต่ที่ที่
ไม่ใช่
เคยทำครั้งหนึ่ง
แขกบอกคือมันไม่ใช่
ตอนที่
ไม่ใช่มันใช้เลยมันใช้
อ่า
auto
ปล้นจา
อ่า
เลย
ขอบหนึ่งอันปล้น
สอนนะ
อ่า
จาขอบหนึ่งอันปล้นจาขอบสอง
ปล้นมาเลย
เออใช่
อัน
เนี่ยมึงมึงดูที่ตัวกูดิมึงดูที่ตัว
แล้วก็
ปล้นจาขอบสามอัน
กูไอ้เหี้ย ไม่มี working ตั้งห้าอัน
จะปล้นอะไร
กระเป๋าใครสิบเจ็ดวะเนี่ย
แต่ว่าพอพอรีมาไม่มีใครเอามีสองตัว
จะปล้นอะไรนักหนาวันนี้ ไม่มีแล้วเอาไป
นี่กระเป๋าจาขอบเหรอ
เอาไปยันโทรศัพท์เอาไปยันนู่นนี่นั่น
สองศูนย์เก้าสี่
รอคืนก่อนคืน
กูเดี๋ยวของกูมี fast อยู่ตั้งห้าอันเฮ้ยนี่กูใช้ห้าวันเลยเหรอวะ
เออนั่นแปลว่าคือเราไม่รู้ไม่คือเราไม่รู้ไง
E
เราไม่รู้ว่าแบบ
มันใช้ทีเดียวห้าอันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากใช่ไหม deposit ใช่ไห
ดูเนียของเองอ่ะ
โอ้โห
ม
เพราะว่าถ้าเปิดมาห้าอันก็คือใช้พร้อมกันห้าอันทีเดียวเลย
ก็คือสมมติ
what happened
แต่ความเร็วเท่าเดิม
สมมติเราจะไปทำ eco เนี่ยเราก็เดินไปที่หมูแล้วเราก็เปิด gift voucher เลยแล้วก็ทำ
แต่ว่ามันไม่
ใช่
ศูนย์บาทแล้ว
ได้เร็วขึ้นเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวทุกคนแคปไว้ก่อนเดี๋ยวจะแจ้งโดยรวมแล้วกันเดี๋ยวถาม
อืม
dev หลังบ้านก่อน
อ่ะแคปไว้ก่อน
ถ้าเกิดมันมันมีปัญหาเดี๋ยวเอามาแลกอันใหม่
ด้านนู้นก็ใช้ใบที่ใจรักให้ลุงไม่ได้
โอเคเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้คือไอ จี เนล ใช้ fast working แล้วมันไม่หายไปใช่ไหมก็แปลว่าน่าจะยังไม่มี
ไม่หายไปแล้ว
อ๋อเห
ใครใช้
ก็อ่าความไวไม่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
รอต้องอยู่หน้างานเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แย่
คือเก็บหมูโพหมูปกติเลยค่ะ
โอเค
ไปทำกับเพื่อนก็คือเวลาเท่ากับเพื่อนเลยค่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะอยู่นี่กันใช่ปะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ย
อยู่นี่กันใช่ปะ
ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวแจ้งหลังบ้านให้ครับ
โว้ย
โอเคตามนั้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สรุปแล้วกูใช้แล้วกู
ก็ลุงไม่เคยลุงโดดไม่เป็น
ต้องไป เอ้ย ต้องไปสับลองดูใช่ไหมมันจะเพิ่มขึ้นไหม
ไปกันไหม
แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มนะ
เนี่ย
ไป
ว่า
บอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
ทำอันนี้เสร็จแล้วไป
เนี่ยต้องจัดแล้ว
ว่า
จับแล้ววะ
เอาวันไหนอะแค่นั้นเลย
ชิบะ
หนึ่งสองเก้า
มึง
ที่ที่
มึงป้ายยาอะไรกันวะให้สองคนนี้ อ้าว
หนึ่งสามแปดครับ
เรียบร้อยเหลือพี่สมร
หายงอนแล้วนะมึงไม่ต้องหางานให้กูนะจาขอบนะ
ได้อะไร หายงอนเอ้าแล้วทำไมมันหายงอนอ่ะทำไมมันหายงอนง่ายจัง
อืม อ้าวอยู่ดีก็หายไง
เอ้า
เนี่ย
แม่งดูมันดิ
ดูแลเนี่ยดูแลน้องสาวเนี่ยเหมือนลุงดูแลหลานอย่างนี้จะได้ไม่งอนกันเข้าใจไหม
ไม่มันไม่เคยงอนจาขอบอยู่แล้วจาขอบไม่เคยทำอะไรให้มันงอนจริงถามมันดิมันเคยงอนอะไรจาขอบซะที่ไหนหรอ
จริงหรือไม่ จริงป่ะจีเนล
จริงๆอืม
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีเรื่องอะไรให้งอนกันเพื่อนกันทำไมต้องงอนกัน
ไม่ ไม่เคยโกรธหรือ
ไม่เคยเลยเพื่อนกันทำไมต้องงอนกัน
จีเนลไม่ไม่เคยโกรธพี่จาขอบค่ะ
เอ้า
อืมเพราะไม่สำคัญ
เอ้า มันฟังแล้วมันดูแปลกๆวะ
<laughs>
ไม่สำคัญไปลุงเนไปออกเวรด้วย
เพราะว่าจีเนลเพื่อนเยอะค่ะ
ไปเร็วไปออกเวร
วาย
ไปออกเวรเร็ว
เฮ้ยต้องไปทำน้ำองุ่นว่ะเดี๋ยวใจรักงอน
โอ้ ยคันไม้คันมืออีกแล้ว
เดี๋ยวโทรหาคุณจาขอบ
อ้าว
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องสำคัญด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
งั้นผมขอตังค์หน่อยแล้วพันห้า
อ่ะเอาไปทำอะไรวะ
ผมจะเอาไปพาวรถเมื่อกี้ผมพาวรถซิ่งลงน้ำเหมือนวันนั้นเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้อันนี้อันนี้ตังสภาแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นตังสภาแล้ว
อ๋อโอ้ยตังค์ส่วนตัวไม่มีเลยเหรอตังค์ส่วนตัวไม่มีเลยเหรอ
ตังส่วนตัวมันเขาให้เอาเข้าไปเมื่อกี้ตอนจะเข้าไปทำงานมองุ่นห้ามมีตังส่วนตัว
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้
ติดผมไว้รอบหน้ารอบหน้าต้องให้ผมสามพัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะกูกลายเป็นติดมึงได้ไงเนี่ย
ใช่
ฮะ
ก็ผมขอรอบนี้แล้วลุงเนบอกว่ารอเงินส่วนตัวไงก็ถ้าวันไหนลุงเนถือเงินส่วนตัวปุ๊บก็ลุงเนก็ต้องให้ผมสามพัน
เดี๋ยววันไหน เอางี้
โอเคไหมครับ
ถ้าถ้าจุดห้าสำเร็จ
นี่ครับ ขอเงินคืนเขาไม่ครับกันแล้วครับ
เอาไปเลยสามพัน
อ่
เออกระเป๋า
ครับแล้วครับ
า
อ๋อเหรอไม่ต้องครับแล้วเหรอ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
<laughs>
หนึ่ง
มา
หนึ่ง
หมื่นสองพันห้าร้อย
เลย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรอ
มาเลย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่
อ่าแล้วกระเป๋าอะไรนะ
เอ่อหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ไอ้จะรัก
โอ้
ข้ากลหนวดดีป่ะดูดิ
เรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของ
อุ้ย
ก็ถามไม่เกย
ข้า
หนวด
อุ้ยว้ายไอ้ใจรักหัวโล้น
หนวด
ข้าทำตามลุงเน
<laughs>
ว้ายไอ้ใจรักหัวโล้นว้ายว้ายว้าย
ไม่ใช่เองเองผลักลุงเนดูเองผลักลุงเนดู
นี่ไงไม่ต้อง
เออ
โอ้ยไอ้ใจรักทำไมเอ็มเป็นแบบนี้วะเนี่ย
ยืน หันหลังก็เหมือนกัน
ลุงเนมันมันว่าหนูหัวโล้นนั่นที่ลุงก็หัวโล้นอ่ะ
อ้าว
สมอนสมอนถอดก็จะเป็น
ลุงเนหัวโล้นแล้วเท่
เอ้ยหนูลืมไปว่าหนูงอนลุงเนอยู่เดี๋ยวคำคอตกก่อน
หัวหัวโล้นเหมือนกัน
อ้าวแล้วเขาบอกว่าเขา
เดี๋ยวดิ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ action ยังไม่ action รอ
หายแล้วเอ้าเอ้า เอ้า
ทำ
ลุง
รอ
ยังไงอ่ะ
เนโกหกว่าเขาหายแล้วเอ้ายังไงเนี่ย
action ก่อน
หายแล้ว
เมื่อกี้ลุงเนบอกว่าใจรักเองหายแล้ว
เนี่ย
โอเค
กดยังไงอ่ะคอตก
เปลอะสลีปครับ
อยากรู้กดคอตก
สอง
สลีป
ไม่ใช่ค่ะสองศูนย์เจ็ดค่ะ
เปลอะสลีป
งอนแบบมีเยื่อใย
for for as sleep
สอง
ลุงเนต้องพาเหล่า member ไปเที่ยวเพราะว่าทุกคนงอนแบบมีเยื่อใย
เอ้ามีคนน็อกแล้วเรียบร้อยหัวโล้นทุกคนบอกเลยตรงนี้
โอ้โห แม่งเอ้ยทำไม
นี่ไงมาแล้ว
ค่ะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งคอหักไป
มันเป็นแบบนั้นวะ ผมไม่อยาก
ใช่เพราะ
เลย
ไป
พี่เนนั่นแหละใจรักงอนแล้วใจ
ผมไม่อยากเข้าใกล้มัน
เดิน
โดดจาก
รักงอนแล้ว
หอเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวผมพา
ดูดิดูดิ
เออ
ไป
ดีแดนดาดีดับดันไปโดดบนเขาสูงๆเลยแดมเร็วทุกคนต้องโดด
ตะไดตะไดดุงเดตามแต่ดีแต่ดับ
อะไรวะเนี่ย
แต่แต่ดีจะได้เลย
เออ
<laughs>
อะไรวะ
อ๋อ
ดุงเดตามแต่ใดอ่ะ
อ๋อจริงๆท่า ท่านี้คือท่าหอมหัวด้วยนี่หว่า
อุ้ย
โนเนียไปยังเนี่ย
หอมหัวด้วยเหรอ
อันนี้โนเนีย โนเนีย
นี่สภาหรือวัด
ลุงเอสหัวโล้น
นี่ไงลุงทำได้แล้ว โนเนีย
ลุงเอสหัว
เนี่ยค่ะ
ครับ
โล้น
เนี่ยพี่พี่โนเนียเขาจะทำแบบนี้ค่ะแล้วพี่บาจ่างเขาจะจุ๊บเหม่งค่ะ
โนเนียนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
มันจุ๊บยังไงอ่ะมันจุ๊บยังไงอ่ะ
โนเนียนี่ไงมาแล้ว
จุบต้องจุบแล้วจังหวะนี้ต้องจุบทัวร์แล้ว
มาแล้ว
จุ๊บลุงเนหน่อย
ต้องให้ ต้องให้จาขอบจุ๊บฮะจุ๊บแบบธรรมชาติ
หรือว่าต้องเป็นหรือว่า
ขอ
โนเนีย
หัวที่ลุงแอดจุ๊บจะต้องเป็นหัวพี่บาครับ
อืม
อุ้ย
คิมิโนโตนิโกนินะคิมินะโนกิโต
เขาต้องขอขอเสียงใกล้ไมค์ด้วยครับ เวลาจุบ
อ่า
ขอขอเสียงใกล้ไมค์ด้วย
เราเรามันเหมือนแบบอะไรสักอย่างรวมๆกันอยู่นะ
เหมือน เหมือนเหมือนพระปลอมหนีเที่ยวเอาจริง
อืม <laughs> ภาพไปทางเวลานะ
ใครมีดาวเจ็ดสิบห้าดวงส่งให้จาขอบได้นะครับเป็นดาวฟรีนะครับ
เหมือนพระปลอมที่แบบ เตรียมเตรียมเตรียมเที่ยวผับ
แกงพอสอค่ะแกงพอสอ
เออ เออ ไปโดดร่มกันดีกว่า
ได้ครับจัดไป
อ้าว
ใครใคร
อันนี้
พี่พี่หมอนเขาจะไปไหมเนี่ย พี่หมอนไปไหมพี่หมอนโดดร่ม
แป๊บนึงนะหาขอหา emote แป๊บนึง
วันวันกิน
มันมันต้องมี
หมดอะไรอะ
เงินเดือนสภา
คนขับฮอสองคนนะถ้างั้น
อีโมดในการ
งานการ งานการสภาคือการไปเที่ยวเขาโดดร่มอย่างนี้เหรอ
จุ๊บแม่งเหรอ
เรื่องของใคร
เอาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้กล่าวหาสภานะครับคุณโทษที
ไม่ได้กล่าวหาก็แล้วแล้วงานสภามันโดดร่มนี่มัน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 เป็นงานยังไง
เองจะหาเลยใช่ไหมไอ้ขอบ
ใช่คุณจะหาเรื่องใช่ไหม
ถามด้วยความสงสัย
มันคือความคลายเครียดพวกข้าทำงานมาทุกวันและ
อยากลองไปสับหมูดูทีหนึ่งอะมันใช้ได้จริงเหรอวะใจรัก
อื มเจ็ดสิบห้าดวงนะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งส่งให้
ทำไมของพี่เปิดตั้ง
ไม่ได้
มันมัน
จาขอบได้นะ
ห้าอัน
เร็วขึ้นมันเร็วขึ้นจริงๆครับลุงแอดมาม่าเคยลองใช้แล้ว
จะปิดแล้วครับจะปิดแล้วจะปิดยอดแล้วจริงๆอีกนิดเดียวเห็นเห็นสีเหลืองติ่งติ่งไหม
ผ่าขึ้น มันฟันได้ทีไหนที่สองเนี่ย
เนี่ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ยอมแพ้
ที่สองที่หนึ่งเนี่ยเหรอหรือว่า
เห็นติ่งติ่ง
ปลาสลิดพี่เน
หลอดวิ่งขึ้นเฉย
เหลืองนี่ไหมเห็นติ่งติ่งเหลือง
ไป
ไม่ไม่หนูหนูก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่ว่าที่อาภาระบอกลูเนคือมันได้จำนวนขึ้นส่วนมาม่าบอกว่าหลอดมัน
นี่ไหมเนี่ย มันจะเหลืองแล้วมันจะติ่งติ่งแล้วนะ อ่า
อ่า
ขึ้นเร็วขึ้น
สี่ สี่อันอะ สับหมูได้สี่อันอะ
มันซุยโป่งไงภาระไม่อยู่ไหนเลยก็ทืบแม่งก่อนดีกว่า
โอ้ยเอ้ย
เขามีแก๊งนะเขามีแก๊งนะระวังนะพี่
ไปทืบหัวหน้าแก๊งเลยนะคนนั้น
แก๊งแล้วนะ
เฮ้ย ลุงเมย์
ฮะ
ไอกาฟิลมารู้จักไอกาฟิลยัง
ไม่รู้จัก
ตัวอะไรวะเนี่ย
รู้จักไอกาฟิลยัง
เชดเดอร์
กาฟิลไหว้ผู้ใหญ่ดิ
คนนี้เหรอคะกาฟิล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
เยเดอร์เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ครับไม่หุ่นยนต์ครับเป็นน้องพี่จ้าเจ้าของครับ
แล้วนี่อะไรพระอ้อมกัดหัวเหรอ
ไอเหลืองขี้
ไอเหลือง
เป็นน้องเป็นน้องไอเหลืองขี้เหรอ
ถ้าเก็บมาเลี้ยงจากถังขยะ
ไม่ได้
มาว่าหนูครับ
เพราะว่าเองมาจากโถส้วมใช่ไหมล่ะเองเลยเก็บกาฟิลมาจากถังขยะ ไอเหลือง
น้องมันเยอะจังวะ
พี่เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วไม่โทรไปไม่รับว่าเมื่อกี้
ข้าคุยงานอยู่
ปล่อยไปทิ้ง
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้า
ทำไมโทรไปไม่รับ
กับเรา member ไปเล่นเดี๋ยวได้ยนอน
ทำอะไรอยู่โทรไปไม่รับ
ไปนี่ไง
เป็นเสียงโทรศัพท์ครับ
เป็นเสียงโทรศัพท์
ใส่หมวกกุ้งยิง
เอาไงดีวะพี่โนเนีย
ไปโดดเนี่ยอยากโดดที่ไหน
หนูขอโทษครับ
ภูเขา
ขอโทษครับ
นู่นเลยครับพี่
เอาสูงๆเลยนะเมื่อเช้าเตี้ยๆตาย
แบบนี้ก็ต้องทำโทษ
ลงมาสภาก็ได้แต่ว่าขึ้นไปสูงๆก็พอ
ค่ะ
มันไปฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าแม่ด้วยนะ
ครับขอกินข้าว
ใช่เหรอคะ
ใช่เล่าไปเด้อเล่าให้จีเนียฟังเด้อ
ผมไม่รู้เรื่องครับผมสลบครับ
อ๋อแต่มันไปฝังเนื้อฝากตัว
ฟาด
นั้นโดนเทพแขตแทงแล้วก็ได้ข้าวกับได้สมอง
เจ้าแม่จะทำอะไรกับมันก็ได้หรือว่าแม้กระทั่งเอง
ใช่ไหม
ครับพี่
ที่เป็นร่างทรงเจ้าแม่จะทำอะไรกับมันก็ได้
เดี๋ยวไว้หิวๆแล้วให้มาแทง
ได้ค่ะ
เออจัดการมันเลย
ก็ได้นะลุงรัก
ให้มันไปซื้อข้าวซื้อน้ำหน่อยดิ
เหรอ
ไปไปซื้อข้าวให้หน่อย
เฮ้ยลืมไปว่างอนแบบมีใหญ่ๆจะถามบ้างไม่ตอบบ้าง
อ๋อ อะไรครับเนี่ย
อะไรวะอยู่ดี
มีลืมด้วยว่างอน
ข้าวซอยค่ะ
เขาเรียกว่างอนแบบมีใหญ่
กระเป๋าอะไร
ไม่บอก
กระเป๋าอะไร
ไม่บอก
กระเป๋าอะไรคะ
นี่พี่เนถ้า
กระเป๋าหนึ่งสี่สองครับ
ฮะถ้าจุ๊บ
ใช่
กดอะไรอ่ะ
สองแปดแปดแต่ให้ใจรักกดสองแปดแปดแล้วหันหน้า
พี่เนี่ยเครื่องบินครับพี่เนี่ยเครื่องบินครับพี่เนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วขึ้นเลยขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไป ขึ้นไปดิขึ้นขึ้นบินดิขึ้นกระโดดขึ้นไปเร็ว กระโดดขึ้นไปเดี๋ยวนี้กระโดดขึ้นไป
นั่นเลือดใครวะน่ะ
น่าจะเลือดจีเนลกับเลือดลุงแอด
อ่า
กระโดดไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะเองนี่เถียงผู้ใหญ่มานี่ทำไมจะกระโดดไม่ได้
รอมันหยุดก่อนแล้วค่อยโดด
นี่นี่เองกระโดดมางี้เองเคยขึ้นเครื่องบินไหมนี่เองต้องขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปข้างหน้า
ครับไหนพี่กอบเราไม่ดูหน่อยครับ
กด F
นี่เร็วขึ้นไป
ขึ้นครับขึ้นครับ
เออขึ้นไปบนใบเลยเองไม่อยากไปเที่ยวเหรอเออ ทำทำแบบว่าฟิวฟิวด้วย ทำแบบบินเหมือนนกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ได้นะ
ปั่นมันสักรอบดิแต่รักปั่นมันดิปั่นมันดิเร็ว
เดี๋ยว
มันจะบินแล้วมันจะบินแล้วนะมันจะบินแล้ว
มัน
จะบินแล้วอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยเอ็งเถียงคำอ้าว เถียงคำสั่งผู้ใหญ่เหรอฮะ
ไม่เถียงครับมันหล่นครับ
แต่รักดับเครื่องดิมันอยากไปเที่ยวด้วย เองชอบบินไม่ใช่เหรอเองชอบเล่นเครื่องบินอ่ะขึ้นไปดิ
ว่าจะไปโดดร่ม
ไม่ได้ ครับ
ฝึกไว้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการ
ดับเครื่องดับเครื่อง
เอ่ออยากจะทำให้มันดูทางการ
มันไม่ดับอ่ะ
ทางการ
เอาเหรอ
พาข้าไปพารถหน่อยดิ
เอ็งไปพารถเอ็งก็ขับรถไปดิ
ไหนขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ทำไมว่าไอ้หอบ
ขับรถไปดิ
ไหน
คุณพี่คุณพี่ต้องขับรถไปนะ
รู้จักวง
แม่ง
ขึ้นแล้วครับ
โอ้โหเหลี่ยมเยอะซะด้วยนี่
เอ่อท่านประธานสภาครับ เอ่อผมขอ
ไม่เราต้องมานั่งเคลียร์ชื่อวงก่อนไง เราอยากได้ชื่ออะไร
จะปิดหลอดแล้วจะปิดหลอดแล้ว
พี่มาตัวคุยตัวนี้
พี่เนี่ยครับไปบินไหมครับไปบินไหมครับ
เอวหวาน
ใช่เหมือนคล้ายๆเอลแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเอลหวาน
เอวหวาน
พี่เนี่ยบวชเหรอครับ
เอวหวาน
ใช่แล้วบวชแล้ว
อ๋อครับ
อะไรหวานครับ
ข้าว่าข้าไปดีกว่าวะข้าไปแล้วนะทุกคนเอ้ยเอารถไปใช้ป่ะพี่โนเนียเอารถไปใช้ป่ะ
เออไปไหนจะไปไหนอะ
พักแล้วพาน้องชายคนเล็กไปเที่ยวก่อน